สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจแตะลอดดากซ์นะครับ อยู่กับผมตุ้ยพันเข็มนะฮะกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับในวันอังคารนะครับที่ 3 สิงหาคม 2564 นะครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลงเตะนะครับ หลายๆคู่น่าสนใจครับผมคัดมาให้เหมือนเดิมนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่ของมัลโม่กับ เรนเจอร์สนั่นเองนะครับ มัลโม่เนี่ยนะครับตอนนี้รั้งเป็นอันดับ 2 ของตารางออสเวนคานประเทศสวีเดนนะครับเตะกันมา 13 นัดแล้วนะครับแล้วก็ลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วด้วยในรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่า สภาพนักเตะความฟิตเนี่ยกำลังเข้าที่เข้าทางมากนะครับเตะกันมาเป็น 10 นัดแล้วนะครับสำหรับซีซั่นใหม่นี้นะฮะก็ผลงานช่วงหลังก็ถือว่าดีด้วยนะครับ4-5 นัดหลังนี่คือไม่แพ้ใครนะครับขณะที่กลาสโกเรนเจอร์นะฮะเพิ่งจะเปิดฤดูกาลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าก็ผลงานยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยนะครับกับการถล่มเอาชนะลิวิงสตันมา3-0ครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับวันนี้ครับเป็นเกมในบ้านของมัลโม่นะฮะสภาพนักเตะเนี่ยสภาพความฟิตเหนือกว่านะครับสำหรับมัลโม่แล้วก็ได้เรียกว่าได้เปรียบเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผมเชื่อว่าเจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายที่เช็คบิลเอาชนะไปได้ก่อนนะครับเรนเจอร์ที่ห่างหายจากการเตะแชมเปี้ยนส์ลีกไปตั้งแต่ปี 2011 นะครับหายหน้าไปนานเลยนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหานะครับก็ให้เชียร์ไปที่มัลโม่นะครับน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายชนะไปก่อนนะครับใน รอบคัดเลือกรอบ 3 นัดแรกนะครับตัวต่อมาครับผมมองไปที่คู่ระหว่างสปาร์ตักมอสโกนะครับขออภัยสปาร์ตาปรากนะครับที่จะเจอกับทางด้านของโมนาโกนั่นเองนะครับสปาร์ตาปรากเนี่ยนะฮะลีกของเขาเนี่ยเปิดมาได้ 2 นัดละนะครับแล้วเขาก็เตะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วด้วยนะครับเรียกว่าสภาพความฟิตของนักเตะเนี่ยมันเหนือกว่านะครับชัยชนะในเกมล่าสุดที่เหนือสลาเวน ลิเบเลชเนี่ยครับสโลวานลิเบเลชนะครับต้องบอกว่ามันสร้างความมั่นใจให้มากโขเลยเพราะว่าถล่มคู่แข่งไปถึง5-0นะครับโดยทำให้ 3 เกมหลังสุดนี้พวกเขาชนะทุกเกมนะครับ เจอกับโมนาโกในโมนาโกนี่อาจจะเป็นทีมที่ชื่อคุ้นกว่าก็จริงนะครับแต่ว่า เรื่องของการเตรียมทีมเนี่ยสภาพความฟิตของนักเตะมันยังไม่เจอเกมอย่างเป็นทางการเลยนะครับที่ผ่านมาก็คือเตะเกมกระชับมิตรนะฮะพอดูแล้ววันนี้โมนาโกอาจจะอ้วกแตกครับกับการที่บุกไปต่อสปาร์ตาปรากอยู่ 0.5 นะครับให้รองไปที่เจ้าถิ่นนะครับไม่น่าถึงขั้นแพ้นะฮะสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่นี้นะครับรองไปที่สปาร์ตาปรากเลยนะครับส่วนตัวสุดท้ายครับที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะฮะก็เป็นโอลิมเปียกอสนะครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูโดโกเลสนั่นเองลูโดโกเลสเนี่ยลีกเขาเปิดมา 2 นัดแล้วนะครับนักเตะอาจจะมีสภาพความฟิตที่ดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าโอลิมเปียกอสเนี่ยนะครับก็เตะแชมเปี้ยนลีกมาแล้วเหมือนกันนะฮะแล้วก็ผลงานดีด้วยนะครับในการเชือดเนฟชีบากูมา 2 เกมด้วยสกอร์รวม 2-0 นั่นเองนะครับยิงได้นัดละลูกแล้วก็ยังไม่เสียประตูเลยความเก่าของโอลิมเปียกอสนี่โอ้โหหนักแน่นอยู่แล้วนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะก็เลยมองว่าวันนี้ในเกมรอบคัดเลือกรอบ 3 นัดแรกนะครับ ทางด้านโอลิมเปียกอสเนี่ยจะเป็นฝ่ายเอาชนะของลูโดโกเลสไปได้ก่อนนะครับกับเรท 0.75 ครับจัดกันไปได้เลยครับที่โอลิมเปียกอสครับ3ตัวที่จัดมาให้ในวันนี้นะฮะมัลโม่นะครับสปาร์ตาปรากและโอลิมเปียกอสครับ